สวัสดีครับจากไข่เกษตรชาวบ้านครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็จะ มาสาธิตวิธีการใช้เจ้าเนี่ยครับตัว หยอดวัคซีนในไก่นะครับก็เขาเรียกปีกแมงปอครับสำหรับในการหยอดวัคซีนนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับถ้า เราไปซื้อก็ตก ชุดประมาณ 60-70 บาทถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ไปขอที่ปศุสัตว์อำเภอได้นะครับไปลงทะเบียนเขาก็จะมีแจกให้นะครับก็ใช้งานเสร็จก็ต้มน้ำแล้วเก็บไว้นะครับ แล้วก็สำหรับวัคซีนที่เราจะใช้หยอดไก่ แรกเกิดนะครับก็คืออายุตั้งแต่5วันถึง7วันนะครับทำไมถึงต้องหยอด5วัน เพราะว่าในช่วงแรกที่ลูกไก่เกิดนะครับเขาจะมีภูมิคุ้มกันจากแม่เขาอยู่แล้วนะครับและหลังจากนี้เราก็ต้องหยอดวัคซีนเพื่อป้องกันการตายของเขานะครับวัคซีนตัวนั้นก็คือวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับก็จะใช้2ตัวนี้ครับในการผสมกันก็จะมีน้ำยาละลายกับน้ำยาเป็นผงแบบนี้ใช้ผสมกัน นะครับก็สำหรับ1ชุดนี้หยอดไก่ นะครับได้100ตัว นะครับก็สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการผสมก็จะมี เข็มกับสลิงในการดึงยาในการที่จะผสมกันนะครับเวลาเพื่อนๆไปขอหรือว่าไปซื้อนะครับควรเตรียมกระติกน้ำหรือกล่องแบบนี้ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันยาที่เราได้มามันเสีย นะครับ ก็ ใช้กล่องแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปผสมตัวยาครับ สลิงกับเข็มนะครับที่จะ ในการผสมยานะครับ อันนี้เป็นน้ำยาละลายนะครับ อันนี้เป็นยาผง เราก็แกะออกครับ ผสม2ตัวนี้เข้าด้วยกันครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะดึงน้ำยาจากขวดละลายนะครับก็ ดึง เอาอากาศเข้าไปในเข็มทะลิ่ง แล้วก็ฉีดเข้าไปครับ นี่ครับบีบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงน้ำยาครับ มันจะได้ดึง น้ำยาออกมาได้ง่าย นะครับ นำผสมในขวดนี้เลยครับ ขวดเล็กเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเขาก็ ไม่ต้องทำอะไรครับเขาจะดูดเพราะว่ามันเป็นสุญญากาศนะครับเขาจะดูด สลิงเข้าไป ดูดน้ำยาเข้าไปอัตโนมัติ ครับเราก็เขย่า แล้วเราก็ดึงน้ำยากลับมาครับ ออกมาผสมใส่ขวดนี้นะฮะ จะดึงน้ำยามาให้หมดเลยครับ สำหรับเข็มไม่ต้องใช้ครับเราก็ได้ เนี่ยครับน้ำยาสำหรับ หยอดลูกไก่นะครับส่วน เนี่ยครับเจ้าปีกแมงปอนี้นะครับเขาจะมี ด้านแหลมๆตรงนี้ นะครับกับ ด้านนี้เอาด้านแหลมนะครับทิ่มเข้าไปใน ขวดที่เราผสมน้ำยาแล้วนะครับเนี่ยจะได้อย่างนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราหยอดเราก็จะจับอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำการหยอดนะครับ มันก็จะมี น้ำยาเขาหยดออกมาอย่างนี้ นะครับลูกไก่นะครับที่อายุ ประมาณ7วันนะครับที่เราจะหยอดวัคซีนหลอดลมอักเสบ นะครับ ก็สำหรับไฟก็ใช้ในการกกเขาไว้อยู่นะครับเพราะว่าต้องการอุณหภูมิที่อบอุ่น นะครับเพราะเขาเพิ่งเป็นไก่แรกเกิด นี่นะครับเดี๋ยวเราทำการหยอดวัคซีนแล้วเราก็จะย้าย เขามาไว้ฝั่งนี้สำหรับตัวที่หยอดวัคซีนแล้วนะครับเพื่อป้องกันการสับสน นะครับ สำหรับวัคซีนที่เราผสมแล้วนะครับเราก็เอาแช่ในน้ำแข็งไว้ด้วยก็ดีครับเพราะว่าเวลาเราหยอดเนี่ย จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับก็แช่เขาไว้ด้วยนะครับก็หยอดทีละตัวเลยครับ สำหรับการหยอดก็เนี่ยนะครับ บีบเข้าอย่างนี้นะครับ ก็ตัวละ หยดถึง2หยดครับ นี่จะหยอดที่จมูกก็ได้นะครับ หรือจะหยอดที่ปากก็ได้นะครับอันนี้หยอด ที่ลูกตานะครับ เสร็จแล้วเราก็แยกไว้ครับ นี่ครับ ก็หยอดไปครับตัวละหยด2หยดหรือจะหยอดที่จมูกก็ได้ครับ หยอดที่จมูกก็ได้นะครับ เมื่อเราหยอดแล้วเราก็แยกเขาไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ป้องกันสับสนจะหยอดซ้ำ เนี่ยครับเมื่อเราบีบเขาจับเขาอย่างนี้เราก็ หยอดเข้าไปลูกตาครับ นี่ ตัวละหยดถึง2หยด สำหรับขวดนี้นะครับหยอดได้100ตัว สำหรับวัคซีนเนี่ยนะครับ เราก็ได้หยอดให้ลูกไก่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หยดไปก็ ตัวละหยด2หยดนะครับก็นี่ก็เป็นวัคซีนที่เหลือนะครับก็วัคซีนที่เหลือนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเขามีอายุแค่อยู่ได้แค่2ชั่วโมง นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วครับแล้วหลังจากนี้นะครับอีก14วัน นะครับในสัปดาห์ที่3อีก14วันหลังจากนี้ก็ต้องหยอดวัคซีนรวมตัวนี้ซ้ำอีก1ครั้งเพื่อกระตุ้นนะครับในการที่จะช่วยป้องกันโรคให้กับลูกไก่นะครับก็สำหรับวันนี้จากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับต้องลาเพื่อนๆไปก่อนยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ